สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับชาวราศีกุมทุกท่าน โชคลาภเงินทองมาจ่อรออยู่หน้าบ้านท่านแล้วนะครับ เชื่อกันว่าในช่วงตรุษจีนนี้เทพเจ้าหลายๆองค์จะลงมาบันดาลโชคให้แก่เหล่ามนุษย์ เมื่อบารมีของท่านนั้นถึงพร้อมแล้วสิ่งใดที่ท่านปรารถนาจะเป็นของท่าน ฟ้าดินหรือเทวดาองค์ใดก็ไม่สามารถกีดขวางทางสำเร็จของท่านได้ฉะนั้นแล้วเมื่อเป็นเช่นนี้การทำบุญทำความดีจึงเป็นเหมือนใบเบิกทางสู่ความสำเร็จ ดังที่ใจท่านนั้นปรารถนานะครับและหลายๆท่านคงทราบกันดีว่าเทพเจ้าต่างๆนั้นจะบันดาลพรบันดาลโชคให้แก่ผู้ที่ดวงถึงพร้อมแล้วทำให้ท่านนั้นสมหวังทางด้านการเงินการงานรวมถึงโชคลาภที่สามารถเปลี่ยนพลิกชีวิตของท่านได้เลยทีเดียวช่วงนี้จึงมีการทำบุญใหญ่ตามหลักความเชื่อแล้วเทพเจ้าหลายๆพระองค์จะลงมาบันดาลทรัพย์บันดาลโชคให้แก่เหล่ามนุษย์ทั้งหลายนับจากนี้ไปจนถึงอีกเจ็ดเดือนที่พรนี้จะยังคงอยู่และในเวลานี้ผู้ที่เกิดในราศีกุมจะมีดวงที่โดดเด่นมากโดยเฉพาะดวงโชคลาภฉะนั้นท่านที่เกิดในราศีนี้อย่าลืมเร่งทำบุญทำทานถือศีลภาวนานะครับจะช่วยหนุนนำดวงชะตาของท่านให้พุ่งถึงขีดสุดทางด้านการเงินการงานที่มีปัญหาจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นสิ่งไม่ดีนั้นจะทุเลาเบาบางลงและโชคลาภก้อนใหญ่จะพุ่งเข้าชนตัวท่านและที่สำคัญคือในช่วงนี้หนึ่งในพญานาคราชประจำตระกูลวิรูปักษ์ซึ่งเป็นตระกูลที่มีพระวรกายสีทองเหลืองอร่ามสวยสดงดงามจะขึ้นมาบันดาลทรัพย์บันดาลโชคให้แก่ผู้ที่ดวงถึงพร้อมแล้ว ซึ่งการที่จะได้รับโชคใหญ่นั้นอาจจะเปลี่ยนให้ท่านนั้นจากร้ายกลายเป็นดีได้รับทรัพย์ก้อนโตนับเงินหมื่นเงินแสนกันข้ามปีเลยทีเดียวซึ่งจะเกิดขึ้นจากปาฏิหาริย์และแต่ละราศีนั้นจะได้รับโชคลาภมากน้อยที่แตกต่างกันออกไปนะครับแต่ในที่นี้เราจะขอกล่าวถึงชาวราศีกุมซึ่งไม่ธรรมดาเลย ดังนั้นชาวราศีกุมทุกท่านควรบูชาองค์พญานาคราชและทุกครั้งที่ท่านได้ทำบุญทำทาน ให้ทุกท่านกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลให้กับองค์พญานาคราชท่านจะยิ่งช่วยหนุนนำดวงชะตาของเราให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะครับ ที่เรากล่าวว่าดวงท่านไม่ธรรมดานั้นเพราะดวงโชคลาภของชาวราศีกุมในช่วงนี้กำลังพุ่งถึงขีดสุดจึงมีโอกาสสูงมากที่ท่านจะได้รับทรัพย์ก้อนโตครั้งใหญ่ในการนี้ส่งผลให้ท่านมีโอกาสที่จะถูกรางวัลที่หนึ่งรางวัลข้างเคียงและรางวัลอื่นๆรวมถึงได้รับทรัพย์ลาภลอยที่ท่านนั้นคิดว่าจะไม่ได้แต่กลับได้และดวงการงานมันจะดีขึ้นตามลำดับหรือเป็นดวงขึ้นของผู้ที่เกิดในราศีกุมนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเลยก็ว่าได้ครับ ดังนั้น ให้ทุกท่านจำไว้ว่าฟ้าหลังฝนนั้นสดใสอยู่เสมอหรือพูดง่ายๆก็คือหลังจากที่ท่านนั้นผ่านพ้นอุปสรรคที่ขวางหน้าท่านได้แล้วผลลัพธ์ที่รออยู่นั้นมันช่างหอมหวานและคุ้มค่ากับการทุ่มเท และดวงของคนเหล่านั้นก็ไม่ได้ต่างกันเลยมีขึ้นและมีลงอยู่เสมอแต่นับจากนี้เป็นต้นไปแล้วสำหรับผู้ที่เกิดในราศีกุมด้วยปาฏิหาริย์แห่งดวงชะตาอันเกิดจากลัคนาราศีกุมที่เปลี่ยนไปส่งผลให้ท่านก่อนหน้านี้ท่านใด ที่มีปัญหาในเรื่องของการงานปัญหาเหล่านั้นจะหมดไปในเร็ววันนี้ท่านใดที่ไม่มีงานทำก็จะมีงานทำสมใจปรารถนาท่านใดที่กำลังสอบหางานก็จะสอบผ่านสมหวังดังใจผู้ที่มีงานทำอยู่แล้วหากงานท่านมีปัญหาปัญหานั้นจะหมดไปไม่มากวนใจท่านอีกในส่วนของการเงินท่านจะพบเห็นช่องทางในการทำเงินมากยิ่งขึ้นการค้าการขายจะได้กำไรเป็นอย่างดีนับจากนี้เป็นต้นไปไม่นานเกินรอผู้ที่ทำธุรกิจหรือคิดจะเริ่มทำธุรกิจการงานนั้นก็จะเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างดีในส่วนของปัญหาหนี้สินทุกท่านจะพบช่องทางในการปลดหนี้ครับ สุดท้ายนี้เราก็ขออวยพรชัยให้ชาวราศีกุมทุกท่าน จงประสบแต่ความโชคดี เงินทองไหลมาเทมาตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ และท้ายสุดนี้การดูนี้ถือว่าเป็นดูแบบภาพรวมไม่ได้เจาะจงดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับ ดังนั้นก็อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง อันไหนไม่ตรงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแต่สิ่งที่อาจารย์อยากจะสื่อคืออยากให้ทุกท่านได้รับพลังงานบวก ได้รับสิ่งดีๆ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตกันไปข้างหน้า นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ